ปัจจุบันยุคสมัยได้เปลี่ยนไป มีการพัฒนาด้านเทคโนโลยีกันมากขึ้น รวมทั้งมีการสนับสนุนการคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆ หลากหลายรูปแบบที่น่าสนใจให้ทันสมัย เพื่ออำนวยความสะดวก รวดเร็ว ประหยัดเวลา และมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ในการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ ซึ่งปัญหาที่พบในการปฐมพยาบาลผู้บาดเจ็บที่มีกระดูกหัก แผลเปิด คือการห้ามเลือด โดยเฉพาะการบาดเจ็บที่มีการฉีกขาดของเส้นเลือดแดงใหญ่ และการเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บที่ต้องป้องกันไม่ให้มีการบาดเจ็บเพิ่มเติม โดยเฉพาะ C-spine ซึ่งอาจส่งผลให้มีการเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บออกจากจุดเกิดเหตุ และนำส่งโรงพยาบาลที่มีศักยภาพในการรักษาได้ช้า ดังนั้นเราจึงคิดค้นนวัตกรรมแผ่นสไลด์ Multi Safety ขึ้นมา ซึ่งมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อช่วยห้ามเลือดและลดความเจ็บปวดของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บก่อนส่งต่อ 2. เพื่อป้องกันการบาดเจ็บเพิ่มเติม และเคลื่อนหลุดของกระดูกในระหว่างส่งต่อ 3. เพื่อลดระยะเวลาในการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บณจุดเกิดเหตุ และนำส่งผู้บาดเจ็บถึงโรงพยาบาลที่เหมาะสมในการรักษาได้อย่างรวดเร็ว นวัตกรรมของเราคือแผ่นสไลด์ Multi Safety มีลักษณะเป็นกระเป๋ารูปร่าง 1 เซนติเมตร ขนาด 4x4 เซนติเมตร นวัตกรรมมีขนาดเล็ก เบา พกพาง่าย ความหนา 1 เซนติเมตร ทำจากวัสดุที่เป็นโลหะที่ชื่อว่า Microlattice ซึ่งเบากว่าโฟม 10 เท่า และมีความแข็งแรงทนทาน รองรับน้ำหนักได้ถึง 500 กิโลกรัม นวัตกรรมของเราคือแผ่นสไลด์ Multi Safety เป็นแผ่นสไลด์ที่ทำงานอัตโนมัติเมื่อสอดกระเป๋าเข้าไปด้านหลังของผู้บาดเจ็บ สามารถสั่งการทำงานได้ 3 รูปแบบคือ สั่งการผ่านแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือ สั่งการด้วยเสียง และสั่งการด้วยปุ่มกดทำงานอัตโนมัติที่ตัวแผ่นสไลด์ แผ่นสไลด์จะขยายออกอัตโนมัติตามความสูงของผู้บาดเจ็บ และจัดผู้บาดเจ็บให้อยู่ในท่า Neutral Position และใส่ Cervical Collar เพื่อป้องกันกระดูกสันหลังส่วน C-spine ไม่ให้หัก หลังจากนั้นสายรัดอัตโนมัติจะทำการล็อกตัวของผู้บาดเจ็บแบบหุ้มตัว เพื่อป้องกันการเคลื่อนไหว หลังจากนั้นแผ่นสไลด์ Multi Safety จะทำการเอ็กซเรย์ทั้งร่างกายอัตโนมัติ เพื่อวิเคราะห์และแสดงผลส่วนที่เกิดการหัก ภายในระยะเวลา วินาที เมื่อมี bleeding เกิดขึ้นบริเวณที่มีการหัก ด้านข้างของตัวแผ่นสไลด์ Multi Safety จะมีช่องใส่ cuff เพื่อห้ามเลือดและประเมินค่า vital sign ของผู้บาดเจ็บ ตำแหน่งที่เครื่องสามารถประเมินได้ว่ามีเลือดออก cuff จะออกมาอัตโนมัติ และพัน cuff เหนือบริเวณที่มี bleeding ใช้เวลา 10 วินาที หลังจาก 10 วินาที จะบอกเวลาพัน cuff เมื่อครบกี่ชั่วโมง เมื่อครบที่ 1 ชั่วโมง อุปกรณ์จะคลายออก 30 นาทีแล้วรัดต่อ กรณีที่มีเลือดออกในช่องกระดูก ด้านล่างของตัวแผ่นสไลด์ Multi Safety จะมีช่องใส่เจลเพื่อห้ามเลือด ใส่เจลเข้าไปในกระดูกที่มีการแตกหัก เพื่อห้ามเลือดก่อนส่งตัวผู้ใช้บริการไปโรงพยาบาล จากการคิดค้นนวัตกรรมดินน้ำมันจากข้าว สามารถช่วยห้ามเลือดที่ออกจากกระดูกได้ เมื่อเข้ามาอยู่ในร่างกายมนุษย์ ก็จะสามารถสลายได้เองภายใน 30 นาที ตัวของแผ่นสไลด์ Multi Safety สามารถยกระดับเพื่อการไหลเวียนของเลือดกลับสู่หัวใจ ปกติถ้ามีเลือดออกต้องนอนราบ หรือไม่ก็ศีรษะต่ำ จะทำให้เลือดไหลเวียนกลับเข้าสู่หัวใจไม่ดี แผ่นสไลด์ Multi Safety สามารถพับเก็บได้ขนาดกว้าง 6 เซนติเมตร ยาว 10 เซนติเมตร และหนา 2 เซนติเมตร กลับไปเป็นกระเป๋าแสดงเป็นรูป ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ 1. สามารถห้ามเลือดและบรรเทาอาการปวดก่อนส่งต่อ 2. สามารถป้องกันการเคลื่อนของกระดูกได้ ก่อนส่งต่อผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ 3. สามารถลดระยะเวลาการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ทีมช่วยเหลือ